สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนะครับวันนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปรับจองลูกค้าถึงบ้านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นเคสพี่กุ้งนะครับ เราเดินทางไปถึงบ้านแพ้ว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปคุยรายละเอียดก่อน เพราะว่าลูกค้ามีเป็นอาชีพทั้งเกษตรกร แล้วก็เป็นทั้งพนักงานบริษัทเลยครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปคุยรายละเอียดกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ว่าการที่เราไปหาลูกค้าแล้วก็รับจองเนี่ยเป็นยังไงป่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ปะครับเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการรับจองกันแต่ตอนนี้โบ๊ทอะหาแมสไม่เจอ <laughs> นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อครับผม นะครับ วันนี้ก็มาหาพี่กุ้งนะครับ แล้วก็พี่อาร์มเป็นสามีพี่กุ้งนะ วันนี้ รับจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เรากำลังเดินทางกลับโชว์รูมเดี๋ยวไปทำงานด้านอื่นกันต่อ โอเค ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ ว่าพี่กุ้งกับพี่อาร์มรับรถเป็นรถอะไรและเอกสารผ่านง่ายไหมนะครับ วันนี้โบก็มาดูแลเรื่องเอกสารถึงที่เลยนะครับ ผมก็กังวลใจกลัวลูกค้ากังวลนะครับ พี่พี่คนไหนสนใจออกรถไม่ต้องกังวลนะครับโบทก็จะดูแลประมาณนี้นะครับ ทุกๆเคสเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับโชว์รูมแล้วไปทำงานอื่นต่อนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจออกรถอีซูซุก็อย่าลืมโบ๊ทนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ